สวัสดีครับ ผมเมฆอภิวัตรและเพื่อนของผม
เบสทวีเกียรตินะครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ คุณเบส
วันนี้เราจะพามารีวิวร้าน ต้นไม้ในซอยลาดกระบัง 54 นะครับ ชื่อว่าร้านภูเรือพรรณไม้นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเชิญคุณเจ้าของร้านมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นไม้ภายในร้าน แล้วก็จะให้เขาพาเราชมต้นไม้นะครับ
ครับไปเลยครับ
ถูกนะครับ ขอเชิญคุณเจ้าของร้านแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อพี่หน่อยนะคะ เป็นเจ้าของร้านภูเรือพรรณไม้ค่ะ อยู่ซอยลาดกระบัง 54 ร้านเรามีต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ ทั้งไม้มงคล ไม้จัดสวน แล้วก็พวกไม้แดด ไม้ดอกค่ะ เยอะมากเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณเจ้าของร้านพาชมร้านหน่อยนะครับ อันนี้เป็นส่วนของอะไรครับ
ค่ะทางลงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของไม้ร่ม ไม้ร่มเราก็จะมีสแลนอย่างนี้บังนะคะ เพื่อที่ว่าต้นไม้ของเราจะไม่ได้โดนแสงแดดโดยตรง
อืม
โซนนี้จะเป็นไม้ร่ม ไม้มงคล ไม้ที่ไม่ต้องการแสงแดดมาก การให้น้ำก็เราก็ไม่ต้องให้เยอะประมาณ 2-3 วัน ทางร้านเราจะรดน้ำ1ครั้งค่ะ
แล้วอันนี้คือไม้ด่างเหรอครับหรือว่า
จำพวกนี้จะเป็นไม้ตระกูลเขาเรียกไม้ตระกูลอโกนิมาเขาจะมี
ครับ
ใบสีอยู่ที่ตัวอยู่แล้ว แต่ละสายพันธุ์เขาจะมีสีที่แตกต่างกันค่ะ
แล้วส่วนของอันนี้เป็นอะไรเหรอครับแบบว่า
ถ้าเป็นโซนอย่างนี้ตัวนี้ก็จะเป็นไม้มงคล
อ่าครับ
เขาเรียกเสน่ห์จันดำโซนนี้ก็จะต้นนี้ก็จะเป็น เดลีกวักซับ ตรงมุมนี้ก็จะเป็นไม้มงคลค่ะ
เพราะว่ามีไม้แขวนด้วยนะครับของร้านนี้
ถ้าไม้แขวนของเรานะคะ ก็จะมีจำพวกเดฟเอย เป็นพวกเฟิร์นสบายนาง พวกนี้จะช่วยฟอกอากาศด้วยค่ะทำให้อากาศในบริเวณบ้านเราร่มรื่นนะคะ
แล้วพวกนี้ดูแลยากไหมครับแบบว่าซื้อไปดูแลตามคอนโดอย่างนี้
เพิ่มโอโซน ถ้าเรานำไปเลี้ยงนะคะ ก็คือขอให้อากาศโปร่งๆ มีลมพัดผ่าน แล้วก็การให้น้ำถ้าลมพัดดีๆ ก็รดน้ำวันละ1ครั้ง เพราะว่าวัสดุปลูกเราจะใช้เป็นมะพร้าวสับ
อ่า
การระบายน้ำก็จะเยอะกว่าไม้ที่ลงดินจ้ะ
ครับ อืม
ค่ะ
เอาแล้วโซนที่เป็นต้นไม้ฝั่งนู้นคืออะไรครับ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นไม้ที่โซนแดดสักหน่อยค่ะ ก็จะมีหลายตัวเดี๋ยวพาเดินไปดูจ้ะ เดี๋ยวจะมาแนะนำโซนนี้ให้นะจ๊ะ
อ๋อ
โซนนี้ก็จะเป็น
ครับ
ลักษณะคล้ายๆไม้บอนไซ
ครับ
เราจะเลี้ยงใช้ลวดดัดก็ได้ หรือตัดเป็นพุ่มๆก็ได้ ก็จะมี ม่วงเจริญ มีพวกแพมหน้าไต้หวัน ไม้พวกนี้เขากิ่งอ่อนสามารถที่จะใส่ลวดดัดได้เป็นทรงนู้นทรงนี้ค่ะ
ครับ
โซนนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่เราเปลี่ยนใส่กระถางสวย จะพวกเป็นไม้มงคลไม้ในร่มนะคะ
ครับ
เราจะจัดใส่กระถางสวยๆไว้แบบนี้ไว้ได้เลย ก็คือถ้าลูกค้าซื้อก็พร้อมสวยไม่ต้องไปปลูกให้เปื้อนมือแล้วค่ะฝั่งข้างล่างก็จะเป็นชวนชม มีโป๊ยเซียนอันนี้จะเป็นไม้ที่ตากแดดแต่ว่า เรามารอลูกค้าตรงจุดนี้เพื่อที่ลูกค้าจะได้เดินดูง่าย
นี่นะครับเราก็อยู่ที่โรงที่สองนะครับไม่ทราบว่ามันต่างกับโรงที่หนึ่งยังไงล่ะครับ
โรงนี้นะคะก็จะมีโซนที่ตากแดดด้วยแล้วก็เป็นโรงในร่มด้วยโซนตากแดดตรงนี้นะคะเราก็จะมีพวกไม้ดอกต่างๆคุณนายตื่นสายแมคคาโดเนีย
อืม
แล้วก็เป็นพยับเมฆพยับหมอกตรงนี้ต้องแดดจัดถ้าไม่งั้นจะไม่เห็นดอกเขาค่ะ
อืม ครับ
เดี๋ยวพาไปข้างในค่ะ
ไปดูข้างในกันนะครับ
อันนี้ก็จะร่มแล้วเนาะเย็น
อืม
โรงนี้ของเราก็จะตั้งเป็นจำพวกบอนต่างๆนะคะก็จะมีทั้งสองฝั่งเป็นพวกไม้บอนพวกนี้
อืม
ใบเขาก็จะแต่ละสายพันธุ์สีสันก็จะต่างๆกันนะคะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในอีก
ครับ
โซนข้างในนี้นะคะส่วนมากจะเป็นไม้ที่เราเลี้ยงไว้แล้วก็เอาไว้ขยายพันธุ์ นะคะอย่างตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกพรมญี่ปุ่นเป็นไม้ในร่มที่มีดอกด้วยเป็นไม้คลุมดินอันนี้ก็ดูแลง่าย
อืม ผม ครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าจะเป็นโซนต่อไปก็จะเป็นพวก
อืม
ไม้ด่างต่างๆที่แต่ก่อนเขาราคาแพงๆกันเนาะตอนนี้ก็ราคาถูกแล้วเราก็จะเอาไว้ขยายพันธุ์ด้วยเอาไว้จำหน่ายด้วยค่ะ
ร้านนี้ก็มีแบบว่าตัดแต่งกิ่งด้วยนะครับอยากทราบว่านี้คือต้นอะไรเหรอครับ
ตรงกลุ่มนี้นะคะเขาเรียกต้นช้อนเงินช้อนทองค่ะที่เขาเรียกช้อนเงินช้อนทองก็เพราะว่าลักษณะใบของเขาจะห่อเหมือนช้อนเห็นไหมคะ
อืม
เขาถึงได้เรียกเป็นช้อนเงินช้อนทองแล้วที่เขาเลี้ยงแบบนี้คือเขาเอามาเสียบยอดของต้นไทรเกาหลี
อืม
แล้วเขาตัดแต่งให้เป็นพุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะคล้ายๆไม้บอนไซ
ครับ
ก็จะดูโดดเด่นสวยงามค่ะ
แล้วอันนี้เขาทำแล้วแบบว่ามันจะแข็งแรงขึ้นไหมครับแบบว่า
แบบนี้ แข็งแรงขึ้นค่ะตัวพุ่มอันนี้เนาะ
ลำต้น
จะค่อยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นค่ะ
อืม
ใหญ่ขึ้นตามอายุ
ครับครับอันนี้คือส่วนของอะไรครับต้นพวกนี้
ตรงโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนแดดอีกโซนหนึ่งแต่ว่าโซนนี้เราจะวางเป็นจำพวกไม้ที่ไม่ต้องตัดแต่งบ่อยเป็นจำพวก ต้นสน แล้วก็เป็นพวกสนไล่ยุงสนทรายเงินสนแซมทองพวกนี้ค่ะจะเป็นไม้ที่ไม่ต้องตัดแต่งบ่อยหรือเป็นไม้ที่ลูกค้าต้องการจะจัดเป็นสวนหินนะคะเขาก็จะใช้ไม้พวกนี้
อืม อ่า
ไม่ต้องดูแลยาก อันนี้ก็จะเป็นโซนในร่มนะคะเราเดินเข้ามาลึกอีกหน่อยก็จะเป็นจำพวกไม้ใบต่างๆแล้วก็ไม้ด่างอย่างที่บอกเมื่อกี้ คือจะเป็นโซนที่ เราไว้ขยายพันธุ์ด้วยแล้วก็เอาไว้ให้ลูกค้ามาเดินช็อปด้วยค่ะก็จะมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ไม้เลื้อยไม่เลื้อยมีครบค่ะไม้มงคลโซนนี้ก็มีด้วยค่ะ
นี่นะครับร้านนี้ไม่ได้มีแค่ต้นไม้อย่างเดียวที่สวยนะครับ ก็ยังมีกระถางด้วยนะครับที่สวยก็ไม่ทราบว่าแบบนี้เป็นยังไงขายยังไงล่ะครับ
ตรงจุดนี้นะคะ เราจะวางเป็นจำพวกกระถางโรมันทรงต่างๆนะคะ
อืม
แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นกระถางโมเดิร์น โซนนี้ก็จะเป็นกระถางสำหรับปูนซีเมนต์สำหรับลูกค้าที่ปลูกถาวรแล้วก็ต้องการความสวยด้วยค่ะ
อืม
เขาก็จะมาเลือกชมด้านนี้กัน ส่วนโรงนี้นะคะโรงนี้ยาวไปยันด้านหลัง เราจะวางเป็นกระถางดินเผานะคะ ลูกค้าบางส่วนเขาก็ไม่ชอบซีเมนต์ไม่ชอบพลาสติก ทางร้านเราก็จะมีกระถางดินเผาบริการด้วย ก็จะมีหลายไซส์หลายลายให้เลือกค่ะ
นี่นะครับ นอกจากเราจะมีต้นไม้มีกระถางแล้วเราไม่ต้องมีส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือดินนั่นเองนะครับ นี่ซึ่งที่นี่ก็มีนะครับ อยากให้เจ้าของร้านแนะนำหน่อยครับ
ค่ะ ดินที่ร้านเรานะคะ ก็คือมีเนื้อดินผสมใบก้ามปู มีใบก้ามปูหมัก มะพร้าวสับ แกบดิบ แกบเผา พวกนี้จะเป็นวัสดุที่เราผสมดินปลูกทั้งนั้นค่ะ ถ้าลูกค้าอยากปลูกต้นอะไรมาปรึกษาทางร้านได้ค่ะ เรายินดีแนะนำให้ค่ะ ร้านเรามีหลากหลาย
โอเคก่อนจากกันวันนี้นะครับเดี๋ยวจะให้คุณเจ้าของร้านฝากร้านอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ ก็พี่หน่อยนะคะ ร้านภูเรือพรรณไม้อยู่ซอยลาดกระบัง 54 ถ้าน้องๆคนไหนต้องการไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ รวมทั้งวัสดุปลูกอุปกรณ์จัดสวนทางร้านของเรามีเยอะค่ะ แวะมาได้นะคะ ถ้าใครมาไม่ถูกตาม Google Map มาได้เลยค่ะ พิมพ์ว่าร้านภูเรือพรรณไม้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ